5 สิ่งที่ไม่ควรทำถ้าเกิดว่าเราอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นแบบจริงจังนะคะ หรือว่าไปเจอใครที่บอกว่าเอ้ยเนี่ยเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ แต่ว่าเฮ้ยยังทำ5สิ่งนี้อยู่นะคะ เราก็เดาไว้เลยว่าเขายังไม่จริงจังในการเรียนภาษาญี่ปุ่นอันแรกใช้ตัวคาราโอเกะเขียน เอ้ยยังใช้ตัวคาราโอเกะเขียนอยู่เลย นี่มันภาษาไทยนี่นาเซนเซจะเรียกคำภาษาไทยอะที่เราใช้แทนคำอ่านเอาไปเขียนเป็นคำอ่านภาษาไทยแทนคำภาษาญี่ปุ่น คือสมมติแทนที่จะเขียนคำว่าโออิชิที่เป็นตัวฮิรางานะแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราไปเขียนเป็นภาษาไทยโออิชิแบบนี้นะเซนเซจะขอเรียกคำแบบนี้ว่าเป็นตัวคาราโอเกะนะคะ ใครที่ไปเจอนะคะเพื่อนที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้วแบบยังเขียนด้วยตัวขยึกขยึกขยึกแบบนี้อยู่นะแสดงว่ายังไม่จริงจังในการเรียนภาษาญี่ปุ่น เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าการเขียนทับด้วยเสียงอ่านภาษาไทยแบบนี้ข้อ1คือมันจะทำให้ออกเสียงเพี้ยนง่าย แบบภาษาญี่ปุ่นจะมีเสียงควบใช่ปะเคียคุเคียวเนี่ยนี่โนแบบเนี้ย จะเขียนเป็นภาษาไทยยังไงนะคะ เขียนยากแล้วเวลาอ่านจะทำให้เพี้ยนง่ายด้วยนะคะ อันที่2ก็คือเวลาที่เราเรียนไปเรื่อยๆ เราจะขึ้นเรื่องรูปประโยค แล้วเราต้องศึกษาไวยากรณ์ถูกไหมคะ มันจะไม่มีหนังสือไวยากรณ์หรือว่าตำราเรียนแบบไหนนะคะ ที่มีตัวคาราโอเกะ ตำราเรียนที่เราใช้เรียนกันอย่างจริงจังนะคะเซนเซแนะนำมินาโนะนิฮงโกะหน้าตาแบบนี้เลยนะ ลองไปเปิดดูนะคะ เขาไม่ได้ใช้ตัวคาราโอเกะแบบนี้กันแล้วนะคะ เราจะเรียนกันด้วยภาษาญี่ปุ่นล้วน เพราะฉะนั้น ตัวแบบนี้ถ้าใช้แรกๆก็ได้ ถ้าใช้แบบใครที่เรียนภาษาญี่ปุ่นแบบจะไปเที่ยว 2-3 วันอะไรเงี้ย หรือว่าไปดูงานสัก1สัปดาห์กลับมาแล้วก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นแล้ว ก็ใช้ได้แหละตัวคาราโอเกะนะคะ แต่ว่าไม่เหมาะสำหรับการศึกษาต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในระยะเวลายาว เพราะว่าในตำราพวกนี้ใช้ตัวภาษาญี่ปุ่นล้วนนะคะ ข้อ2ก็คือเกี่ยวข้องกับตัวอักษรเหมือนกัน อันนี้ไปเรื่องตัวอักษรคันจิละ มีน้องๆหลายคนถามนะคะว่าเซนเซคะ ใช้ตัวฮิรางานะคาตาคานะอย่างเดียวพอไหมอ่ะ มันก็อ่านออกเขียนได้เหมือนกันนี่เซนเซ แล้วตัวคันจิเราจำเป็นต้องเรียนไหมอ่ะมันยากนะคะ อยากจะบอกว่าถ้าเราเรียนไปแค่ผิวเผิน จะไม่เรียนตัวคันจิก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากเรียนแบบจริงจัง เรียนไปเถอะนะคะ คันจิเนี่ยเซนเซว่ายังไงก็ใช้มันคือส่วนหนึ่งของภาษาญี่ปุ่น อย่าไปแยกนะคะ มีน้องหลายคนเข้าใจว่าเฮ้ยคันจิคือตัวจีนน่ะมันมาจากภาษาจีนมันคือภาษาจีนหรือเปล่า เปล่าคันจิคือภาษาญี่ปุ่นนะคะลูก ไปที่ญี่ปุ่นตามถนนหนทาง ป้ายใช่ปะป้ายชื่อไม่ว่าจะเป็นร้านต่างๆ หรือผลิตภัณฑ์ก็ได้อะหยิบผลิตภัณฑ์อะไรของเราเครื่องสำอางที่เราชอบกันนะคะชอบใช้เครื่องสำอางญี่ปุ่น ดูดิอ่านออกไหมอะถ้าไม่เรียนคันจิอะก็มีคันจิทั้งนั้นนะใช่ไหมคะเพราะนั้นคันจิก็อยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ เรายังไงก็ต้องเรียนโอเคไหมข้อ3ค่ะ เรียนแบบเอาแต่คัดตัวอักษร ถ้าผ่านคอร์ส101 จากออเซนเซแล้วนะคะ คอร์ส101 ก็คือคอร์สพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นนะคะแนะนำใครที่ยังไม่ได้เริ่มเรียน
เวลาคุณเขียน เขียนตามลำดับขีดโอเคไหม
ให้เริ่มเรียนจากคอร์สนี้ก่อนนะเซนเซ
เดี๋ยวจะบอกว่าข้อดีในการเขียนตามลำดับขีดคืออะไร
แนะนำไปในคอร์สแล้วว่า อย่าลืมฟังเสียงด้วย
แล้วก็ที่เซเตื
แม้ว่าเราจะเพิ่งเรียนตัวอักษรทีละตัวทีละตัวแบบเนี้ยอะอิอุเอโอเซนเซจะเปิดซีดีให้ฟังตลอดนะ ฟังแค่อะอิอุเอโอหรือว่าคำศัพท์เนี่ยแหละค่ะคำที่เป็น สะกดออกมาแล้วไคดัน ไคชะ ไควะ เด้งวะอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นคำที่โอเคแหละภาษาญี่ปุ่นไม่มีเรื่องของระบบวรรณยุกต์ไม่ได้มีบัญญัติไว้เป็นระบบของเสียงวรรณยุกต์แต่ก็จะมีระบบเสียงสูงต่ำนะคะเพราะนั้นคำบางคำเนี่ยออกเสียงเหมือนกันเลยแต่ว่าต่างกันแค่เสียงสูงต่ำนิดนึงอย่างอาเมะอาเมะแบบเนี้ยเราก็ต้องฟังด้วยนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ย <laughs> เราแยกไม่ออกจริงๆนะเสียงสูงต่ำเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ฝึกฟังด้วยตั้งแต่เริ่มต้นเลยอย่าคิดว่าเดี๋ยวเรียนไปสักจบเล่มหนึ่งแล้วค่อยฝึกฟังไม่ได้ไม่ทันจะต้องเริ่มจากตัวอักษรเลยเรียนตัวอักษรตัวแรกฟังด้วยเสียงคนญี่ปุ่นเขาพูดยังไงนะคะเสียงสึกับซึมีน้องถามมากันเยอะมากแกอธิบายยังไงแกก็ไม่เข้าใจเขียนเป็นภาษาไทยไม่ว่าจะใช้ตัวทอทหารสอเสือสระอึหรือว่าจะใช้ตัวอื่นๆยังไงแกเขาไม่เข้าใจถ้าเกิดว่าไม่ฟังโอเคปะ ไม่ต้องเถียงกันแหละว่าตัวซึเนี่ยเขียนเป็นภาษาไทยยังไงฟังเลยฟังแล้วก็ดูว่าลิ้นเขาแตะตรงไหนทะจิซึเทโทก็ทำตามนะคะออกเสียงตามฟังและออกเสียงตามฝากไว้ข้อ3นะคะอย่าลืมฝึกฟังตั้งแต่แรกเพราะไม่งั้นปล่อยไปเรื่อยๆหนูจะบ่นว่าทำไม ซีดีในมินน่ะ ใช้ซีดีกันอยู่หรือเปล่าตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่แล้วเนาะไฟล์เสียงไฟล์เสียงในมินน่ะเนี่ยพูดเร็วจังเลยคะ หนูต้องฝึกฟังนะคะเร็วก็ต้องฝึกฟังโอเคไหมอันนี้ฝากไว้ด้วยเรื่องการฝึกฟังส่วนข้อ4ค่ะคิดแบบไทยแล้ว แปลเปลี่ยนไปเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบตรงๆเลยนะคะโอเคแหละเราเข้าใจเรื่องไวยากรณ์เรารู้ว่าต้อง พูดตามหลักไวยากรณ์สมมติว่าเราบอกว่าฉันกินข้าวอย่างเงี้ยฉันคือวาตาชิกินคือทาเบมัสส่วนข้าวคือโกฮังใช่ไหมเรารู้มาอยู่แล้วว่า เราจะพูดตรงๆแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าเรามันมีเรื่องของหลักไวยากรณ์ใช่ไหมเราจะบอกว่าวาตาชิทาเบมัสโกฮังไม่ได้เราต้องพูดตามไวยากรณ์ก็คือวาตาชิโกฮังวาทาเบมัสอันนี้ก็เรื่องนึงอีกเรื่องนึงก็คือมันจะลึกซึ้งกว่านี้ค่ะอย่างเช่นพวกเรื่องวัฒนธรรมความคุ้นเคยความเคยชินของการใช้ภาษาเราต้องดูด้วยนะคะไม่ใช่คิดแบบไทยแล้วพูดไปเลยอย่างตัวอย่างที่เจอกันบ่อยๆเลยก็คือมีน้องทักไลน์มาถามออยเซนเซนะคะถามว่าเซนเซหนูไปเจอคนญี่ปุ่นในที่ทำงานอะ แล้วตอนเช้าเจอไปแล้วใช่ป่ะแล้วมาเจอกันอีกทีเนี่ยหนูจะทักเขาว่ากินข้าวหรือยังเนี่ย คำว่ากินข้าวหรือยังพูดว่ายังไง กินข้าวหรือยังเซนเซว่าน้องๆหลายๆคนที่เรียนเบื้องต้นบทที่1บทที่2น่าจะ แปลได้ใช่ป่ะว่ากินข้าวหรือยังภาษาญี่ปุ่นพูดยังไงอ่ะแปลเลยค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกได้ไหม ご飯を食べましたかご飯を食べましたかถ้าเซนเซบอกน้องคนนี้ไปนะคะที่ไลน์มาถามว่าอ๋อกินข้าวหรือยังก็แปลว่าご飯を食べましたかแล้วน้องเอาไปใช้ในบริบทนั้น คนญี่ปุ่นงงเลยนะคะบริบทไหนลืมไปหรือยังเมื่อกี้เซนเซบอกว่าน้องเขาบอกว่าหนูอยากทักคนญี่ปุ่นว่ากินข้าวหรือยัง อยากทักเขาว่ากินข้าวหรือยัง แกคนญี่ปุ่นหนึ่งเลยน้องคิดว่าอ๋อภาษาไทยเราทักกันว่ากินข้าวหรือยังใช่ปะเราก็อยากจะพูดคำนี้เป็นการทักทายเขาใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อนแกอย่าพูดไปตรงๆแบบนั้นเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราจะไปชวนเขากินข้าวหรอ เพราะว่าคนญี่ปุ่นไม่มีวัฒนธรรมการทักคำว่ากินข้าวหรือยังโกฮังโอทาเบมัชิตะกะถามว่าถูกไหมประโยคนี้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ใช้ได้ก็ต่อเมื่อหนูอยากรู้จริงๆว่าเขากินข้าวหรือยังถ้ายังไม่กินจะชวนไปกินด้วยกันหรือถ้ายังไม่กินจะชวนไปเลี้ยงคืออยากรู้แบบจริงจังเรื่องกินข้าวแต่ถ้าเป็นการทักทายเฉยๆเดินผ่านไปผ่านมาฉันไม่ได้อยากไปกินข้าวกับแกหรอกนะจะถามไปอย่างนั้นแหละกินข้าวยังอย่างเงี้ยแบบไทยๆเราอะคนญี่ปุ่นไม่มีวัฒนธรรมนี้ไง เขาจะเปลี่ยนเป็นใช้คำอื่นใช้คำว่าอะไรเอ่ย101เรียนมาแล้วในคอร์ส101พูดไปด้วยแล้วนะในคอร์สนั้นคำว่าอะไรคะลืมไปหรือยังโอซึกาเรซามะเดสโอซึกาเรซามะเดสเป็นวัฒนธรรมการทักทายในระหว่างที่ทำงานนะคะว่า เหมือนภาษาไทยเราอะไปไหนกินข้าวยัง คนญี่ปุ่นจะพูดถึงเรื่องความเหนื่อยขอบคุณที่เหนื่อยในการทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ฝากไว้ ถ้าเราแต่งประโยคแบบคิดไทยๆอย่างเงี้ยแสดงว่าเรายังไม่ได้เข้าไปสู่โลกของภาษาญี่ปุ่นอย่างเต็มที่นะคะอันสุดท้ายและอันที่5ถ้าเราเรียนภาษาญี่ปุ่นแบบเรียนแต่หนังสือเรียนอะ เรียนไปงั้นแหละเรียนตามตารางรายวิชาที่โรงเรียนสอนมหาวิทยาลัยสอนเรียนแต่ในคาบเรียนนะคะเรียนแต่ในหนังสือนะคะถามว่าในหนังสือเนี่ยมันใช้ในชีวิตจริงได้ไหมก็ส่วนหนึ่งก็เป็นพื้นฐานนะถามว่าเซนเซคะเนี่ยคนญี่ปุ่นพูดไม่เหมือนในหนังสือเลยค่ะ ใช่ก็มีที่พูดไม่เหมือนในหนังสือแต่ในหนังสือถามว่าก็สำคัญไหมเซว่าสำคัญนะมันเป็นพื้นฐานในภาษาพูดนะคะ คนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาพูดกันถ้าเป็นระดับกันเองก็จะใช้ภาษากันเองซึ่งถ้าหนูเพิ่งเรียนเล่มแรกหนูยังเรียนไม่ถึงเรื่องภาษากันเองหนูก็จะไม่เจอ ที่ใช้พูดกันในชีวิตประจำวันไงเพราะนั้น เรียนต่อไปเรื่อยๆนะคะจะเจอแต่ถ้าไม่ทันก็อย่างที่เซบอกก็อย่าเรียนแต่ในหนังสือดิ ฝึกฟังจากสื่อนะเดี๋ยวนี้เรามีสื่อกันเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ใช่ป่ะในช่องที่สอนภาษาญี่ปุ่นเป็นชาวญี่ปุ่นพูดกันชิลๆในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยก็ฝึกฟังด้วยนะคะหรือว่าน้องๆชอบดูอนิเมะอันนี้ก็สำคัญนะคะเซว่ามันจะช่วยทำให้เรารู้ภาษาญี่ปุ่นแบบในวงกว้างขึ้นอนิเมะเพื่อนกับเพื่อนคุยกันในหนังสือมันไม่มีเพื่อนสนิทคุยกับเพื่อนสนิทไงแต่เราเวลาเราใช้จริงเราอยากคุยกับเพื่อนแบบภาษากันเองอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูจากสื่อที่หลากหลายอย่าเรียนแต่ในหนังสืออย่างเดียวนะคะอันนี้ก็ฝากไว้5ข้อเนาะใครที่ อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นแบบจริงจังอย่าทำนะ สุดท้ายก่อนจากกันไปนะคะ เอื้อมไปหยิบ <laughs> ตำราคู่ใจนะคะ เรียกเป็นตำราเลยนะคะเซนเซคอร์สนะคะคอร์สพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นที่เซนเซสอนเองนะคะชีตก็พิมพ์มาบริการนะคะ อันนี้น้องๆสามารถโหลดฟรีได้นะคะ คอร์ส101 ก็เป็นคอร์สพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นหนูสามารถเรียนฟรีได้นะทุกอย่างฟรี แต่ถ้าใครอยากได้เป็นรูปเล่มที่เซนเซถืออยู่ตอนนี้นะคะ เป็นบริการปริ้นนะ <laughs> เป็นบริการปริ้น น้องๆจะได้ไม่ต้องไปหาร้านปริ้นนะคะ หรือว่าแบบแอบบริษัทปริ้นอะ <laughs> อยากได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ มีลายเซ็นออยเซนเซด้วย นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ หนูสามารถกดลิงก์แถวๆนี้เซนเซจะแปะเอาไว้ให้นะคะสำหรับคนที่ สนับสนุนเซนเซพิเศษเลยนี่เซนเซมีสมุดคัดให้ด้วยน่ารักอ่ะ เอาไว้คัดตัวภาษาญี่ปุ่นนะคะฮิรางานะคาตาคานะก็ได้หรือว่าคันจิก็ได้เป็นตารางแบบนี้ เนื้อกระดาษดีมากเลยนะคะ ใครจะมาซื้อขอซื้อเดี่ยวๆไม่ได้นะ อันนี้นะคะ น่ารักมากนะ ไม่ขายแจกฟรีเฉพาะน้องๆที่สั่งซื้อชีต101 เท่านั้น โอเคไหมฝากไว้คอร์ส101 กับออยเซนเซเย้สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ จะมาตาคอนโดเจอกันครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ